การประมูลรถสวยคัดพิเศษสภาพนางฟ้าครั้งที่ 49 ที่ทดลองขับได้แห่งแรกของประเทศไทย รถพร้อมใช้เครื่องดีตัวรถสวยภาษีไม่ขาด การันตีเลขไมล์ไม่พลิกคว่ำไม่ชนหนัก ไม่จมน้ำ เชิญชมไฮไลท์ประจำเดือนกรกฎาคมได้เลยค่ะ BMW 320d GT Sport 2,000 cc ปี 2017 Mitsubishi Mirage 1,200 cc ปี 2019 Mitsubishi Xpander 1,500 cc ปี 2019 Honda HR-V 1,800 cc ชุดจดทะเบียน Isuzu D-Max Stealth 1,900 cc Blue Power ปี 2019 ชมและทดลองขับในวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา และประมูลจริงในวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย ผ่อนง่ายสบายกระเป๋าไปกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท เช็ควงเงินก่อนประมูลง่ายๆ ที่ QR Code นี้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมมาประมูลทั้งออนไลน์และหน้าลานกันเยอะๆนะคะ